มาถึงคู่3วันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือสายเพชรนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับน้ำเงินสิงห์อีสานอ.อู๊ดอุดรนะครับ
ครับนี่ครับแม่ดูสัดส่วนเปรียบเทียบกันชัดๆเลยครับรองคู่เอกของเรา
วันนี้มาดุมากเลยครับสายเพชรเดินอย่างเดียวครับสิงห์อีสานก็ขยับไปไหนสายเพชรก็บอกไปด้วยแล้วก็เน้นช่วงหลังหมัดกับศอกเอาหมัดก้นเตี้ยครับว่าทำเท้าย่อหล่นเลยครับว่าศอกเดียวครับ
โอ้โหแรงจริงๆนะครับโอ้ สุดๆจริงๆยก3นะครับ วันนี้สายเพชรนะครับโอ้โหหนักจริงๆเลยสายเพชรนะครับ โอ้ทำไมหนักขนาดนี้สายเพชรนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับน้ำเงินสิงห์อีสานนี่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเขาดูภาพช้าอีกนิดนึง โอ้โห สุดยอดเลยนะครับสุดยอดจริงๆสายเพชรแม่ เท่ระเบิดเถิดเทิงเลยดูดิโอ้มีเขี้ยวด้วยนะสายเพชรน่ะอ้าวดูภาพช้าก่อนนะครับ อ้าว ปังเข้าไปนี่ท้ายทอยก่อนแล้วฟันศอกด้วยนะครับโอ้โหโดนกระพุ้งแก้มด้วยนะตีอีกชุดหนึ่งฟันอีกดอกนี่แหละครับโดนเต็มกรามเลยทีเดียวสายเพชรซัดเอาสิงห์อีสานนี่ลูกนี้เลยครับปักษาแหวกรังเลยอ่ะ เรียบร้อยได้ดูอีกมุมหนึ่งปึ๊บนี่ขยันนี่นะครับปักษา